สาวแซอออินฟินแลนด์อยากจะชวนแฟนๆไปเก็บเห็ดด้วยกัน เข้าป่าไปเก็บเห็ดทุกวันขอแค่เธอกับฉันไปกับสาวแซออ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้อ้อมาเก็บเห็ดผึ้งนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ให้เขาโตนะคะ เพราะว่ากลัวไม่ทันหนอนค่ะ ไม่มีหนอนนะคะ วันนี้ดีใจจังเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ปัดปัดฝุ่นออกนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะหนึ่งดอก อยู่ใกล้ๆกันนี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง อุ๊ยอันนี้นิ่มนะคะ นิ่มมากค่ะนี่ค่ะ บุ๋มๆเลยนะคะ มาลุ้นกับอ้อนะคะว่า จะมีหนอนไหมนี่ค่ะมีหนอนนะคะ อ้อ เมื่อวานนี้อ้อไม่ยอมเก็บนะคะอ้อกลัว เขายังไม่โตมากเนี่ย ก็ยังก็ยังมีหนอนได้แค่หมวกนะคะ หมวกก็เอาเนาะ <laughs> แล้วก็ข้างๆค่ะ สามดอกนะคะ นี่ค่ะ เก็บขึ้นมาเลยค่ะอุ้ย อุ้ย ว้าย บุบนะคะ ตอนนี้ สองทุ่มแล้วค่ะดึกแล้วนะคะแต่ว่ายังมีแสงอยู่ค่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ เสียงนกร้องนี่ค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะ เก็บเลยนะคะ ไม่รอให้เขาโตค่ะ เพราะว่า เราจะไม่ทันหนอนนะคะ เรามาตัดขากันเลยค่ะ เสียงนกฮูกร้องนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะปัดฝุ่นออก ทำความสะอาดนะคะ ได้แล้วค่ะหนึ่งดอก อันนี้ มันเปื้อนหน่อยนึงค่ะ ปัดปัดฝุ่นนะคะ เศษหญ้าออกค่ะ ได้แล้วค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้อ้อจับมามันบุบนะคะ นี่ค่ะ เสียดายค่ะ ได้อีตรงดอกมันก็ยังดีนะคะ บริเวณนี้ได้ สี่ดอกค่ะ แล้วมาด้านด้านด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในไม้ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เอาไม้ขึ้นก่อนค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เหมือน ดอกเห็ดมันเบี้ยวนะคะ นี่ค่ะ ดอกนึง เดี๋ยวมาตรงนี้ค่ะ อีกดอกนึง เห็นแต่หัวมันนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นแต่หัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ดอกนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดอกนึง เดี๋ยวอ้อตั้ง ขากล้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆแบบนี้เราก็เอาเลยนะคะ อย่าให้เขาได้แก่เลยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ทันหนอนนะคะ เนี่ย ถึงเขาจะเล็กแต่ขาเขาโอเคนะคะ ปัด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 นะคะ ออกนิดนึงค่ะ จะได้ เราจะได้เนื้อเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ ดอกนี้ เหมือนมันนิ่มๆค่ะ นี่ค่ะ นิ่มๆ จะมีหนอนแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เยอะ พอได้ค่ะ เอาไว้วิตามิน นี่ค่ะ มาทางนี้กันเลย หนึ่งดอกนะคะ เล็กๆเราก็เอาแล้วค่ะ เพราะว่าอ้อไม่รู้อ้อจะได้มาวันไหน อืม เอาไม่ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อึ๊บ อึ๊บ <laughs> ดึงขึ้นยากมากค่ะ อึ๊บ โอ้โอ้ย ปิดไว้ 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่ารัก เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันค่ะ เห็นหัว เล็กๆแวบๆกำลังจะโผล่ขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย แล้วนี่ใกล้ๆนะคะ กำลังโผล่ขึ้นมาจากดินค่ะ กำลังน่ารักนะคะ อุ๊ย อึ๊บ อึ๊บ นี่น่ารักค่ะ สามดอกติดติดกัน ดอกเล็ก ดอกเล็กก็เอานะคะ ไม่รู้ว่าจะมาวันไหน กลัวเขาแก่ก่อน สี่ดอกใกล้ๆเนี่ยนะคะ ตะมุตะมิค่ะ ตรงนี้อยู่ในกิ่งหญ้าค่ะ หนึ่งดอก ว้าว ขาสวยๆนะคะ ขาใหญ่มากค่ะ เมื่อวานอ้อมาไม่เห็นนะคะ เขาโตเร็วมากเลยค่ะ เรียงซ้ายก่อนนะคะ น่ารัก นี่ค่ะ เจอแล้วดอกนึงฝั่งนี้ นี่นะคะ น่ารักค่ะ เดี๋ยวไปเอาอีกดอกนึงตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ โผล่มา ดอกนึงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ปิดไปก่อน นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ กลับมาเรียงไซส์กันก่อนค่ะ นี่ค่ะ เรียงไซส์ ตะมุตะมินะคะ นี่ค่ะ น่ารัก ล้นจอ นี่ค่ะ น่ารักไหมคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเห็ดก่อนค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้ไปทำเป็นปก เดี๋ยวอ้อตัดขาก่อนนะคะ อ้อมากลุ่มที่เขาออกเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ค่ะ สิบสี่ดอกในบริเวณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ สิบสี่ดอกเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย สวยมากค่ะ แต่อ้อก็เลือกเก็บนะคะ ดอกเล็กไม่เก็บ ดอกเล็กมากไม่เก็บนะคะ นี่ค่ะ อ้อไม่รู้ว่าอ้อจะได้มาสวนอีกเมื่อไหร่ วิมีลูกด้วยนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ลูกเขาไม่น่าติดมาเลยเสียดาย เล็กมากอ้อไม่เก็บนะคะ เสียดายค่ะ โอ้ย มีลูกด้วยนะคะ เล็กมากไปก็เสียดายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าทิ้งเอาไว้ก็ กลัวหนอนเจาะก่อนค่ะ วันนี้มีแต่ดอกน่ารักน่ารักเลยนะคะ อันนี้ก็ขอละกัน อึ๊บ เอา ขาด เสียดายค่ะ เขาเล็ก เขาเล็กไป อันนี้ไม่เอาดีกว่านะคะ เล็กไปค่ะ นี่ค่ะ เรียงกันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าโอ้ยกลัวเหยียบ นี่ค่ะ แบบนี้ออก็ว่ามันเล็กไปนะคะ กลัวดึงไม่ขึ้น เลี้ยงเอาไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ น่ารัก จับจองไว้ก่อนนะคะ ยังไม่เก็บ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ดอกใหญ่ อึ๊บ นี่ค่ะ แบบนี้ก็เอาเลยนะคะ ใบไม้บาง เราต้องกินก่อนหนอนค่ะ <laughs> หรือว่าเรามาแย่งหนอนนะคะ ไหน ใบไม้ ปกนะคะ นี่ค่ะ นิ่มๆแล้วนะคะ บริเวณนี้ออกเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ น่ารัก เดี๋ยว นี่ค่ะ ใบไม้บัง เห็นไหมโอ้ย ใบไม้บัง นี่ค่ะ ดอกนึง ใบไม้บังอีกแล้ว นี่ค่ะ ใบไม้บัง นี่ค่ะ สี่ดอก ดอกนี้มันเล็กไปเนาะ ตอนนี้เราอยู่ในดงเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคนคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดกับ <laughs> ไอ้นั่นหลุดนะคะ ดอกมันหลุดนะคะ เรามาตัดขากันเลยค่ะ เนี่ยเน่าแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเรา ถ้าเราเก็บช้า เราก็ไม่ได้เห็ดแบบนี้นะคะ เขาโดนกินแล้วค่ะ แล้วถ้าเราเอากลับไปบ้านแล้ว เราต้องรีบทำนะคะ หรือรีบลวก อัดใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ เพราะว่าเห็ดผึ้งหวาน เขาเน่าเร็วค่ะ นี่ค่ะ เน่าอีกแล้วค่ะ อย่างนี้ค่ะ เกือบไม่ได้นะคะ <laughs> ดอกนี้น่ารักค่ะ แม่กับลูก น่ารักมากๆเลยนะคะ โคตรน่ารักเลยค่ะ จะได้ ไม่น่าขึ้นมาด้วยกันเลย ว้าว เน่าค่ะ เนี่ยค่ะ สาเหตุที่อ้อเก็บเร็วเนาะ เนี่ย เน่าถึงลูกเลยนะคะ อืม ได้แค่หมวกก็ยังดีค่ะ <laughs> เมื่อวานอ้อก็มาส่องดูนะคะ แต่เขายังไม่โตค่ะ นี่ค่ะ เขาเน่าแล้ว ได้เท่านี้ก็ยังดีนะคะ นี่ค่ะ เน่าแล้วค่ะ อืม แบบนี้ก็เอานะคะ จะได้ไปอบค่ะ จะได้เต็มหม้อ <laughs> เต็มเครื่องอบ เนี่ย เน่าแล้วค่ะ เอ๊บ นี่ อันนี้ก็เอานะคะ ปัดปัดปัดค่ะ เนี่ย น้ำเน่าแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้นะคะ ได้แค่ดอก เนี่ย เนี่ยเน่าแล้วค่ะ ได้แค่นี้ก็เอานะคะ <laughs> มีแต่ได้ มีแต่ได้นั่นนะคะ ได้ ดอกมานะคะ โคนไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็เอานะคะ อ๋อ แฟนเรียกแล้วค่ะ คลิปนี้อ้อก็ขอลากันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้อ้อด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกๆคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ